เศรษฐกิจไทยของเราโต 5% ทุกปี ทุกคนมีหวังการเดินทางสะดวกกว่านี้สุขภาพที่ดี
พี่น้องประชาชนที่เคารพครับ ผมมีความรู้สึกเต็มตื้นในหัวใจ ที่วันนี้เพื่อไทยเต็มทีมแสดงตัวต่อสายตาประชาชนที่นี่และทั่วประเทศวินาทีนี้ เรามีแคนดิเดตนายก3คน มีผู้สมัคร400เขตมีบัญชีรายชื่อ100คนและจะมีประชาชนเลือกไม่ต่ำกว่า20ล้านคน เราจะคว้าชัยชนะเกินครึ่งเราจะตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยเราจะแลนสไลด์ วันนี้ พรรคเพื่อไทย หัวหน้าชลน่าน จับฉลากได้เบอร์29ผู้สื่อข่าวถามผมข้างหน้า ว่าเบอร์29มันจะจำยากไหม ทำยังไงคนถึงจะจำได้ ผมบอกว่าอย่าได้กังวลใจ เพราะคนไทยเจ็บและจำความเจ็บปวดพินาศ8ปีที่ผ่านมาจนขึ้นใจ ไม่มียุคไหนเจ็บเท่านี้ไม่มีนายกรัฐมนตรีคนไหนบริหารและบ้านเมืองพังพินาศเท่าคนคนนี้ เบอร์อะไรก็จำได้ถ้าเป็นเบอร์ของเพื่อไทยลบรอยเจ็บในใจลบรอยอำนาจเผด็จการไล่รัฐบาลสืบทอดอำนาจเอาประยุทธ์จันทร์โอชาและพวกกลับบ้านเอาเพื่อไทยใส่เข้าไปในทำเนียบรัฐบาล นี่คือสิ่งที่ประชาชนเขาบอกมา ส่วนเบอร์ ของพลเอกประยุทธ์นั้น ท่านที่เคารพครับ กองเชียร์ โดยเฉพาะลูกพรรคบางคน บอกว่าแหมเหนือชั้น จับมาได้เบอร์จำง่ายกว่าเพื่อไทย เป็นเบอร์เลขเบิ้ล22จำง่ายทำนิ้วก็ง่าย คุณไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย ไอ้นั่นน่ะเขาไม่เรียกจับเบอร์เขาเรียกจับประจาน ก็22มันวันยึดอำนาจ22มันวันนำพาชาติพินาศมา8ปี ผมไม่รู้ว่าคุณพีรพันธ์แกมีอะไรในใจกับพลเอกประยุทธ์หรือเปล่านะครับ เลยไปจับเบอร์นี้มาคนจำแม่นเลย ว่าไอ้วันนี้แหละ ที่ทำให้ บทเพลงเราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานหลอกหลอนเราอยู่จนปัจจุบัน ดังนั้น เลข22ของเขา มันจึงหมายความว่า ตอกย้ำความจำและเจ็บปวดของประชาชน คุณมาเมื่อวันที่22คุณก็ต้องไปด้วยเบอร์22นี่แหละเพราะถูกปฏิเสธจากประชาชน มาวันที่22ไปด้วยเบอร์22หมายความว่ามาทางไหนไปทางนั้น แล้วชูมือเลข2ทั้งสองมือหมายความว่าไปทั้งคู่ทั้งประยุทธ์ประวิตรไปด้วยกัน พี่น้องครับ คนเขาก็ถามอีกว่าแล้วเบอร์29ของพรรคเพื่อไทยต้องทำมือยังไง ผมก็เห็นนะครับเขาเล่นกันในโลกออนไลน์ ประกวดการทำมือก็มีหลายคนทำสวยๆงามๆเท่ๆเก๋ๆแต่ผมทำไม่เป็นนะ ผมเอาง่ายๆ เบอร์29ของพรรคเพื่อไทยให้ชวนกันทำมือตรงไปตรงมาแบบนี้ครับ เป็นเครื่องหมายกากบาททำวันไหนทำวันที่14พฤษภา29กาเพื่อไทยเข้าไป แล้วไม่ได้กาแค่ปาร์ตี้ลิสต์นะ ต้องกาผู้สมัครสสเขตของเพื่อไทยไปด้วย ได้บัญชีรายชื่อมาเต็มร้อย ก็ยังไม่แลนสไลด์ ต้องได้สสเขต ยกทัพยกทีมยกจังหวัด เที่ยวนี้ เขาเล่นแร่แปรธาตุกติกา เบอร์นี่ไม่ให้เหมือนกันนะครับ พรรคก็เบอร์หนึ่ง ผู้สมัครเขตก็เบอร์หนึ่ง แต่หัวหน้าพรรคแกจับเบอร์แบบมีวิสัยทัศน์ ไม่ให้เบอร์พรรคไปปนกับเบอร์ผู้สมัครเลยเพราะผมตามข่าวยังไม่เห็นเขตไหนผู้สมัครถึง29คน หมายความว่า กองเชียร์พรรคเพื่อไทยกา29สบายสบายเพราะมันจะไม่ไปหล่นให้กับผู้สมัครเขตพรรคอื่นคนใดๆเลย แต่ว่าท่านต้องหา ให้เจอนะครับ เที่ยวนี้เขาไม่ได้พิมพ์ชื่อผู้สมัครเสียด้วย ก็จำเสียให้แม่น29เอาไว้ในใจตั้งแต่บัดนี้ ส่วนเบอร์สสเขตเก็บไว้ในสายตาตลอดเวลา แล้วไปกาในวันที่เข้าคูหา พูดก็พูดเถอะครับ มาวันเนี้ย คนเขาทราบข่าวก่อนเริ่มงานแล้ว ว่าแคนดิเดตทั้ง3ท่านคือใครบ้าง แต่อีกอย่างหนึ่งที่คนเขายังไม่ทราบ สะกิดถามผมกันหลายคนบอกเต้นมานี่มานี่ ถามว่าอะไรครับเท่าไหร่เท่าไหร่ ผมบอก29เขาบอกไม่ใช่เบอร์รู้แล้วกระเป๋าดิจิตอลให้เท่าไหร่ ผมยังบอกไม่ได้ เดี๋ยวคุณเศรษฐาทวีสินจะมาบอก พรรคเพื่อไทยส่งสัญญาณ มาตั้งนานแล้วว่าคนจะประกาศตัวเลขนโยบายนี้คือคุณเศรษฐา ดูนามสกุลสิครับ มันบอกอะไรอยู่ในที ก็พรรคอื่นเขาแจก700แจก1,000พรรคนี้แจกโดยเศรษฐาทวีสินประกาศทวีสินก็เท่ากับทวีคูณนั่นแหละครับ ส่วนเท่าไร ผมไม่รู้จริงๆ เพราะผมรอ จะใช้อยู่เหมือนกัน ที่มาเนี่ย อายุเกิน16หมดแล้วใช่ไหมครับ ถ้าอายุเกิน16หมดแล้วเตรียมตัวคุณเศรษฐาประกาศแล้วก็เตรียมรับเอาไปในรัฐบาลพรรคเพื่อไทย สมัยก่อน มันมีเพลงไงครับ อายุ15ได้มาเป็นสาวรำวงมาใส่กระโปรงวับวับแวมแวม ยุคนี้ไม่แล้วครับเพลงนั้นเก่าแล้ว ยุคนี้เพื่อไทยเขาร้องเพลงใหม่ อายุ16ได้มีนายกเพื่อไทย ยังไม่จบ อายุ16ได้มีนายกเพื่อไทยให้เงินไปใช้ในรัศมี4 กิโล ยอดเท่าไรคุณเศรษฐาจะมาโชว์นายกโง่โง่8 ปีโบกมืออำลา ไปด้วยกันไหมประชาชน เดินหน้าด้วยกันไหมประชาชน ใครตัดสินใจเด็ดขาดเลือกเพื่อไทยแน่ๆขอเสียงดังๆ พี่น้องครับ หลายคนทั้งหัวหน้าทั้งพี่เหลิม ตั้งคำถามถึงความสำเร็จในเชิงนโยบาย ของรัฐบาลชุดนี้ ซึ่งผมยืนยัน ว่าไม่เห็นมี รัฐบาลนายกปู เตรียมนโยบายจะบริหารจัดการน้ำทั้งระบบ ตั้งงบไว้ 350,000 ล้าน จะแก้ปัญหาตั้งแต่เหนือจรดใต้ปิงวังยมน่านผ่านไปเจ้าพระยาไปแม่น้ำตาปีไปถึงน้ำปัตตานี เขาไม่ให้ทำมีคนยื่นคัดค้าน มายุคปัจจุบันเวลา8 ปี พลเอกประยุทธ์ได้โชว์ผลงานแก้ปัญหาพัฒนาแหล่งน้ำสำเร็จแล้วอย่างมีนัยสำคัญคือแก้ปัญหาคลองโอ่งอ่าง พี่น้องครับ แหล่งน้ำทั้งประเทศ มีคลองโอ่งอ่างเชิดหน้าชูตา อยู่เรื่องเดียว สถานการณ์โควิด -19 วัคซีนกว่าจะมา คนนอนตายกันกลางถนน วัคซีนกว่าจะถึงแขนประชาชนมันหล่นลงท้องคนในรัฐบาลไปกี่คน แต่พอบทจะเสียหายท่านเห็นไหมครับ สมัยก่อนเราลุ้นยอดฉีดวัคซีน กว่าจะถึงล้านกว่าจะถึง2 ล้านลุ้นกันแทบเป็นแทบตายคนตายไปก็มากมาย เผลอแป๊บเดียวครับบทว่าข้อมูลจะถูกเสียหายข้อมูลจะถูกล้วงเอาไปล่วงไปทีเดียว55 ล้านคนสันนิษฐานว่ามาจากการฉีดวัคซีนนั่นแหละ เอาข้อมูลส่วนตัว ของประชาชนไปรัฐบาลยังไม่มีปัญญาชี้แจง ยังไม่มีมาตรการมาแก้ไข ใน55 ล้านคนนั้น สันนิษฐานว่าจะมีข้อมูลส่วนตัวของผมไปด้วย เพราะเรื่องซวยๆอย่างนี้มักจะมีผมปนอยู่ด้วยตลอดมา ใครก็ตามนะครับไอ้แฮกเกอร์ ทีมมิจฉาชีพใดก็แล้วแต่ ที่ดึงข้อมูลส่วนตัวของนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อไป มึงจะเอาไปทำอะไรก็ช่างแต่มึงช่วยลงในข้อมูลในระบบไว้ด้วยว่าณัฐวุฒิ ใสยเกื้อจะเลือกเพื่อไทยทั้งสองใบ ผมไม่ยอมให้เสียคะแนนหรอกครับ พี่น้องครับ มีคนตั้งคำถามอีกว่าทำไมแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย2 คน ถึงไม่ลงสมัครสสบัญชีรายชื่อ นั่นหมายถึงแพทองธารชินวัตร นั่นหมายถึงเศรษฐาทวีสิน จริงอยู่ครับ หลักการของพรรคเพื่อไทยที่ยืนยันและยังยืนยันจนวันนี้ คือนายก ควรต้องเป็นสส เข้าสภา ทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีจากการโหวตโดยตัวแทนประชาชน ขณะเดียวกัน เราก็ไม่ได้ปฏิเสธหลักการ เรื่องการมีบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีในสนามเลือกตั้ง แต่ประเด็นก็คือว่า ด้วยความอยุติธรรม และการกระทำต่อกันทางการเมืองแบบที่เป็นมา ว่าที่นายกจากพรรคเพื่อไทยจึงไม่ได้มีสถานะเหมือนว่าที่นายกจากพรรคการเมืองอื่น ด้วยความเคารพนะครับถ้าผมจะพูดตรงๆว่าที่นายกจากพรรคเพื่อไทยทันทีที่ประกาศตัว ประทานโทษเถอะครับในทางการเมืองเป็นตายเท่ากัน หมายความว่า คนบางกลุ่มก็บอกว่าเดี๋ยวถูกยึดอำนาจ คนบางกลุ่มก็บอกว่าเดี๋ยวจะถูกเล่นงานเดี๋ยวจะไม่ได้อยู่ในประเทศ ผมไปกับแพทองธารชินวัตรตั้งแต่เป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ผมนั่งเก้าอี้แถวหลัง แล้วมองเงาหลังเธอเวลาเธอยืนหน้าเวทีต่อหน้าประชาชนมาโดยตลอด ภาพที่เห็นก็คือ ข้างหลัง มีทีมเพื่อไทย ร่วมงาน เป็นทีมงานของเธอมากมาย ตรงหน้ามีประชาชนคอยสนับสนุนมากหลาย แต่เดินต่อไปไกลกว่านั้น ไม่รู้อะไร จะรอคอย ว่าที่นายกจากพรรคเพื่อไทยคนนี้บ้าง คุณเศรษฐาทวีสินก็เช่นเดียวกัน ดังนั้น เมื่อทั้งสองท่านพูดชัด ว่าสนใจและถนัดงานด้านบริหาร งานด้านนิติบัญญัติ ก็อยากจะให้สสและสมาชิกพรรคคนอื่นๆได้เตรียมตัวเข้าไปทำหน้าที่ ผมคิดว่าเรื่องนี้พรรคเพื่อไทยก็ตรงไปตรงมา ในการที่จะให้ คนที่กล้าหาญและเสียสละ ออกมาถือธงนำหน้าพรรคเคียงข้างกับหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหาร ได้มีสิทธิ์ตัดสินใจเลือกวิถีทางทางการเมืองของตัวเอง และไม่ได้หลบซ่อนนะครับ ถือธงนำแล้วเดินปราศัยพบปะกับประชาชนมาตลอดผมกล้ายืนยันว่าในรอบขวบปีที่ผ่านมาแพทองธารชินวัตรรวมกับเศรษฐาทวีสินพบประชาชนมากกว่าประยุทธ์จันทร์โอชาก็แล้วกันครับ ดังนั้น นี่คือความจริงทางการเมือง ที่อยากจะให้พี่น้องทุกคน ได้เข้าใจและประจักษ์สุดท้ายพี่น้องที่เคารพ วันนี้ จะเป็นวันที่ทีมเพื่อไทย รวมตัวกันที่นี่ ก่อนที่จะกระจายตัวกันไปในทุกพื้นที่ทุกภูมิภาคทั่วประเทศ เราจะทำงานกันอย่างหนักทุกคนทุกเขตเพื่อที่จะเอาคะแนนของประชาชนมากที่สุดจัดตั้งรัฐบาลของประชาชนให้ได้ ไม่ต้องกังวลหรอกครับ ว่าเบอร์22ประยุทธ์กับเบอร์37ประวิตร จะมาแย่งเอาเก้าอี้นายกไปไอ้พวกนั้นเนี่ยไม่ได้ซื้อรางวัลที่หนึ่งนะครับ ไอ้พวกนั้นเดี๋ยวนี้รอรางวัลข้างเคียง หมายความว่า แพ้ แต่รอจะถูกหวย ให้เพื่อไทยเอาเก้าอี้นายกรัฐมนตรีไปให้3 คนนั่งอยู่ตรงนี้ พี่น้องเชื่อเลยครับว่าเพื่อไทยเขาจะยอมยกเก้าอี้นายกให้กับคนพวกนั้น3 คนนั่งอยู่ตรงนี้คนใดคนหนึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยแน่นอนหัวหน้าพรรคเขายืนยัน พี่น้องตัดสินใจเด็ดขาดจะเลือกเพื่อไทยทั้งสองใบขอเสียงหน่อย ดังๆอีกที สองใบใช่ไหม แลนสไลด์ขอบคุณครับ